ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม MeowWaan ครับ วันนี้เราจะมาพูดกันว่า jiaoqiu กับ hanabi เราควรจะเลือกใครดีนะครับ ตัวละครไหนคุ้มค่ากว่ากัน เลือกตัวไหนแล้วเอาไปใช้งานได้ดีกว่า ถ้าหากอยากจัดทีม acheron ควรเลือกเปิดยังไง แล้วผมแนะนำให้เปิดตัวละครตัวไหน วันนี้ก่อนเปิดตู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยในเสียงที่แหบของผมด้วยนะครับ อาการหวัดยังไม่หายเลยแถมเป็นหนักกว่าเดิมอีก คลิปที่แล้วว่าแหบคลิปนี้แหบกว่าคลิปที่แล้วอีกนะเนี่ย วันนี้อาจจะมาพูดแค่สั้นๆนะครับเพราะว่าพูดแล้วเจ็บคอมากๆเลยนะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ MeowWaan ขอแนะนำพ่อมด Clever Play ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพลย์เกม ดอท คอม เติม Honkai Star Rail วันนี้ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ก็เติมได้แล้ว ส่วนลดจัดเต็ม โปรโมชั่นรับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และที่สำคัญ อย่าลืมใส่ Code MeowWaan ตอนชำระเงินจะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Play อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ เอาละครับผม ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้อธิบายเรื่อง skill ของแต่ละตัวละครละเอียดมากนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะดูกันมาบ้างแล้ว แล้วก็เข้าใจเรื่อง mechanic ของตัวละครทั้งสองตัวนี้แล้วนะครับ โดยเฉพาะน้อง hanabi เนี่ยผมพูดถึงบ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นขอย่อสั้นๆ ถึงเรื่องความสามารถและข้อดีของแต่ละตัวละครนะครับ เริ่มจากตัวละครใหม่อย่าง jiaoqiu ก่อนเลยกันนะครับ ความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ของ jiaoqiu คือสามารถแปะ debuff ได้เยอะมากๆ แถมแปะได้ง่ายมากๆด้วยนะครับ การโจมตีทั้งหมดรวมถึง ultimate นับเป็น debuff หมดเลยนะ โดยเฉพาะ ultimate ของพี่เขาที่สามารถแปะ debuff ได้ทุกๆ ครั้งที่เข้า turn ของศัตรู จึงทำให้เขาสามารถแปะ debuff ใส่ศัตรูได้เยอะมากๆเลยครับ เรียกว่าเป็นตัวละครเจ้าพ่อแห่งการแปะ debuff ตัวแรกของเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับ และ debuff ของเขาเมื่อแปะใส่ศัตรูจะทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น ซึ่งได้สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ และเขายังเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครประเภท damage DoT ด้วยนะครับ หรือ damage ต่อเนื่องนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับเอาไปเล่นกับทีม DoT มากๆครับ และเหมาะสำหรับทีมที่ต้องการ debuff เยอะๆนะครับ เอาล่ะต่อไปเป็นน้อง hanabi นะครับ ความสามารถที่โดดเด่นของน้อง hanabi อย่างแรกเลยนะครับ คือเธอสามารถเร่ง action ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถนี้หมายความว่าทำให้ตัวละคร ดี พี เอส ของคุณไม่ต้องทำ speed ครับ ตัวละคร ดี พี เอส ของคุณจะมี speed เท่ากับน้อง hanabi โดยที่ไม่ต้องใส่อะไรเลยนั่นเองครับ ซึ่งแค่ข้อแรกนี้ก็เป็นความสามารถที่ดีมากๆแล้วนะครับ และยังสามารถช่วย buff crit damage และเพิ่ม ดี เอ็ม จี ให้กับตัวละคร ดี พี เอส ของคุณได้ด้วย ซึ่งดูจากตารางนี้แค่ อี ศูนย์ ก็สามารถเพิ่มได้ถึง สองจุดแปด เท่าแล้วนะครับ บอกได้เลยว่ามันเยอะมากๆเลยนะ เกือบ สาม เท่าเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ buff damage ได้เวอร์วังอลังการต้นๆของเกมนี้เลยนะครับ แถมอีกความสามารถหนึ่งที่โดดเด่นที่สุดของตัวละครนี้ครับ คือสามารถช่วย regen skill point ได้ ซึ่งการ ultimate ของเธอสามารถ regen skill point ได้ครั้งละ สี่ skill point เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณหมดปัญหาเรื่องของ skill point ไปเลย แถมยังเพิ่ม skill point สูงสุดที่เก็บไว้ได้อีก สอง skill point ด้วยนะครับ และเธอสามารถ ultimate ได้ หนึ่ง ครั้งทุกๆ สาม turn นะครับ สมมุติว่าถ้าเธอจ่าย skill ทุก turn ก็จะใช้งาน skill point ไป สาม แต้ม และคุณจะได้ regen กลับมา สี่ แต้ม เท่ากับว่าน้อง Hanabi จะใช้ skill ฟรีไม่ต้องเสีย skill point แถมได้ skill point ฟรีมาอีก หนึ่ง แต้มครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร buff damage ที่ buff ได้เยอะมากๆ แถมไม่สร้างภาระให้กับทีม แต่อาจจะเหมาะกับแค่ทีมที่ใช้ crit damage เท่านั้นนะครับ ทีม DoT หรือทีมเบรกที่ไม่ได้ใช้ crit damage ไม่แนะนำนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดกันว่า สอง ตัวละครนี้เหมาะกับทีมแบบไหนนะครับ เริ่มกันที่ jiaoqiu นะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวละครอย่าง jiaoqiu เนี่ยเหมาะสำหรับทีมที่ต้องการ debuff เยอะๆ เพราะฉะนั้นแล้วเหมาะกับทีมของ acheron แน่ๆครับ acheron เนี่ยเป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆนะครับ เรียกว่าแรงที่สุดตอนนี้แล้วนะครับ ในเกมตอนนี้ไม่มีใครสู้เธอได้เลย และต้องการการพึ่งพาการเก็บ ultimate จากการแปะ debuff ซึ่ง jiaoqiu เนี่ยสามารถทำให้ acheron เก็บ ultimate ได้ไวขึ้นครับ และยังสามารถเพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับขึ้นอีกด้วยนะครับ แถมยังเป็นตัวละครลบล้าง ซึ่งทีมของ acheron อี ศูนย์ ใช้ตัวละครลบล้างถึง สอง ตัว เพราะฉะนั้นการใส่ jiaoqiu ไปก็จะเป็นการเพิ่มตัวละครลบล้างให้กับ acheron ด้วยนะครับ และทีมหนึ่งที่เหมาะกับ jiaoqiu คือทีม DoT ครับ ทีม DoT ที่นำโดยกาฟกาและแบล็กสวอนซึ่งถ้าหากคุณใส่พ่อหนุ่ม jiaoqiu เพิ่มเข้าไป ซึ่ง jiaoqiu เป็นตัวละคร damage DoT อยู่แล้ว และแน่นอนว่า damage DoT ของ jiaoqiu กาฟกาสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเขาสามารถทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น นั่นทำให้ตัวของแบล็กสวอนที่ damage DoT แรงแบบทะลุโลกอยู่แล้ว แรงขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งการมี jiaoqiu ในทีม DoT จะส่งผลให้ damage โดยรวมของทีมเพิ่มขึ้นมามากพอสมควรเลยครับ นอกจากจะเป็นตัว support ที่สามารถเพิ่ม damage ให้กับทีมได้แล้วยังช่วยทำ damage ได้ด้วย จึงเป็นตัวละครที่สามารถนำพาทีม DoT กลับมาสู่ meta ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่เล่นทีม DoT อยู่แนะนำมากๆนะครับ แต่ว่าพี่แกก็ไม่ได้มีเฉพาะข้อดีนะครับ เพราะว่า jiaoqiu เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องบอกเลยว่าเพิ่ม damage แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับในเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ามีตัวละครสี่ดาวอย่างน้องเปล่าอยู่ ซึ่งในทีมปกติเนี่ยน้องเปล่าสามารถเพิ่ม damage ให้กับทีมของคุณได้พอๆกับที่ jiaoqiu ทำให้เลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหยิบ jiaoqiu มาในทีมปกติ ต้องบอกเลยครับว่าความสามารถของพี่แกนั้นไม่ต่างจากน้องเปล่าเลยครับ ซึ่งเพิ่ม damage ให้กับทีมได้ใกล้เคียงกันมากๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมแนะนำว่าเลือกเปล่าดีกว่า อาจจะไม่ต้องเปิดตัวละคร ห้า ดาวอย่าง jiaoqiu ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีทีม acheron หรือทีม DoT อย่างที่ผมพูดไปนะ แล้วถ้าหากเปรียบเทียบกับตัวละครอย่างน้อง hanabi เหมาะกับทีมอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าน้องสามารถเอาไปเล่นได้ทุกทีมเลยครับที่ใช้ crit damage ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร damage ธรรมดาหรือตัวละครโจมตีต่อเนื่องสามารถเล่นได้สบายๆนะครับ และ buff damage ของน้องสามารถอยู่ได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ได้หมดไปตอนที่จบ turn ของตัวละคร ดี พี เอส นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถกด Ultimate หรือโจมตีต่อเนื่องคุณก็ยังได้ buff นอก turn อยู่นะครับ เธอเป็นตัวละครที่ยืดหยุ่นและสามารถเอาไปใช้ทำ combo กับทีมได้หลากหลายเลยนะครับ แค่ไม่เหมาะกับทีมที่เป็นทีม DoT หรือทีมเบรกนะครับเพราะไม่ได้ใช้ crit damage เท่านั้นเองนะ เอาละครับอย่างที่พูดไปคือทั้งสองตัวละครนี้เหมาะกับทีมที่ต่างกันนะครับ jiaoqiu ก็จะเหมาะกับทีม acheron กับทีมที่เป็นทีม DoT ส่วนน้อง hanabi ใช้กับทีมที่เล่น crit damage นะครับ และคำถามสำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณจะทำทีม acheron คุณจะเลือกตัวละครไหนดีระหว่าง hanabi กับ jiaoqiu นะครับ ผมเชื่อว่ามีคุณผู้ชมหลายคนคงสงสัยในคำถามนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ งั้นวันนี้ผมขออนุญาตมาตอบคำถามนี้ด้วยความเห็นส่วนตัวของผมก็แล้วกันนะ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าในความเห็นของผมนั้นผมมี acheron อี สอง และมีน้อง hanabi อยู่แล้วนะครับ ถ้าถามว่าผมจะเลือกเปิดตัวละคร jiaoqiu ไหม ผมคงต้องบอกตามตรงนะครับว่าผมอาจจะข้ามนะครับ ส่วนสาเหตุว่าทำไมเดี๋ยวผมจะบอกต่อจากนี้นะครับ ในทีมของ acheron เนี่ยน้อง hanabi กับคุณหมอจิ้งจอก ทั้งสองตัวละครนี้จะทำหน้าที่ต่างกันนะครับ น้อง hanabi จะทำหน้าที่ buff damage และทำให้ acheron มี speed ที่เพิ่มขึ้น ส่วนหมอจิ้งจอกจะทำหน้าที่แปะ debuff และจะทำให้ acheron เก็บ ulti ได้ไวขึ้นครับ ถ้าหากว่าคุณจะต้องเลือกระหว่างน้อง hanabi หรือหมอจิ้งจอก คุณควรจะเลือกใครดีนะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับ endurance ของ acheron ที่คุณมีนะครับ ถ้าเป็น acheron ที่ endurance ศูนย์หมอจิ้งจอกจะดีกว่านะครับในเรื่องของการเก็บ ultimate ได้ไวกว่า แต่ถามว่าดีกว่าเยอะไหมคำตอบคือไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับความสามารถการเพิ่ม damage ของน้อง hanabi แล้ว damage โดยรวมอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับ ถ้าเกิดคุณใส่น้อง hanabi acheron คุณจะ ultimate แรงกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ jiaoqiu acheron คุณจะ ultimate ได้บ่อยกว่า สองอย่างนี้เมื่อมาวัดเรื่อง damage กันแล้วค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆครับ ถึงแม้ว่าคุณใส่น้อง hanabi แล้วลบล้างคุณจะหายไปตัวหนึ่งก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นต้องวัดกันที่เรื่องของศัตรูและด่านที่คุณเจอนะครับ ว่าคุณเจอศัตรูแบบไหนและศัตรูจำนวนเยอะแค่ไหน อย่างเช่นถ้าคุณเล่นในคอนเทนต์ เอ็ม โอ ซี ศัตรูของคุณอาจจะไม่ได้มากมายอะไรครับ ซึ่งอาจจะทำให้ jiaoqiu แปะ debuff ได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นจำนวน cycle ที่จบได้ก็อาจจะใกล้เคียงกันครับ แต่ถ้าหากเป็นคอนเทนต์ Pure Fiction ที่มีศัตรูมากๆ และดาน่ามาให้คุณตีได้ตลอดอย่างนี้ ก็จะทำให้หมอจิ้งจอกสามารถแสดงประสิทธิภาพได้ดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่าถ้าเป็น acheron อี ศูนย์ หมอจิ้งจอกอาจจะดีกว่านะครับ แต่จะกลับกันเลยถ้าเกิดว่าคุณมี acheron ที่ อี สอง นะครับ เพราะว่า acheron อี สอง เนี่ยต้องการลบล้างแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ คุณใส่น้อง hanabi กับน้องเปล่า แค่นั้นก็เพียงพอในการเล่นแล้วครับ และ acheron อี สอง เนี่ยจะได้ stack ของ ultimate ฟรีๆจากการแค่เพิ่งเริ่ม turn ครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณใส่น้อง hanabi และทำให้ acheron ได้ turn บ่อยๆ ก็จะทำให้ acheron สามารถเก็บ ultimate ได้ไวขึ้นครับ ซึ่งอาจจะเก็บได้ไวพอๆกับที่คุณใส่ jiaoqiu เข้าไปเลยครับ ส่วนในเรื่อง damage โดยรวมก็ต้องบอกเลยครับว่าน้อง hanabi สามารถเพิ่ม damage ได้มากกว่า jiaoqiu อย่างแน่นอนนะครับ และยิ่งเป็น acheron อี สอง ซึ่งไม่มีเงื่อนไขที่ต้องใส่ลบล้าง สอง ตัวแล้ว จึงทำให้น้อง hanabi นั้นคุ้มค่ากว่ามากนะครับในทีมของ acheron Eidolon สอง นะ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะทำ best team ของ acheron จริงๆ คุณควรจะมีทั้ง สอง ตัวละครนะครับ ทั้ง hanabi และตัวของหมอจิ้งจอก jiaoqiu และถ้ามี aventurine ด้วยก็จะกลายเป็น Perfect Team เลยครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าทีมนี้ค่อนข้างแพงมากๆเลยครับ สายฟรีอาจจะทำยากสักหน่อยและอาจจะต้องเลือกตัวละครบางตัวนะครับ และควรจะเลือกตัวละครไหนระหว่าง hanabi หรือหมอ jiaoqiu ก่อนดีนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่า คุณควรจะเปิดตัวละครอย่าง Hanabi ก่อนดีกว่านะครับ เพราะมีอรรถประโยชน์มากกว่าและสามารถเอาไปใช้กับทีมได้หลากหลายกว่าครับ แล้วเมื่อคุณได้ตัวละครอย่างน้อง Hanabi มาครอบครองแล้ว คุณค่อยเหลียวมามองคุณหมอ jiaoqiu ต่อนะครับ หรือถ้าหากคุณอยากได้ damage ของ acheron ให้สุดไปเลย คุณก็ไปเปิดเอเลรอนของ acheron ต่อก็ได้นะครับจนกว่าคุณจะได้เอเลรอนสอง คุณให้กลับมาเปิดคุณหมอ jiaoqiu ก็ยังไม่สายนะครับ ผมลืมพูดไปเรื่องข้อจำกัดของคุณหมอ jiaoqiu นิดนึงนะครับ คือทุกครั้งที่คุณหมอ jiaoqiu ultimate ultimate ของเขาจะแปะ debuff ได้สูงสุดแค่ หก ครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งหมายความว่า acheron จะได้ stack สูงสุดแค่ หก stack เท่านั้นนะครับ ต่อ ultimate หนึ่งครั้งของ jiaoqiu นะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่น content ที่มีมอนเยอะๆ คุณจะได้ stack สูงสุดแค่ หก แต้มเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าคุณเล่น content ที่มีมอนน้อยๆ หรือหนึ่งหนึ่งกับบอส acheron ก็จะได้ stack เพิ่มแค่ หนึ่ง stack ต่อหนึ่ง turn เท่านั้นเองครับ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมอาจจะเลือกไม่เปิด jiaoqiu นะครับ และตัดสินใจใช้น้องเปล่าต่อไปดีกว่าครับ และ ไอ ดีของผมก็ไม่ได้มีทีม DoT เลย เพราะฉะนั้นเปิด jiaoqiu มาก็คงไม่ได้เล่นกับทีม DoT แน่นอนครับ แถมตู้หลังพี่แกก็ยังเป็นนายพลเฟเฉียวอีก ซึ่งเป็นเรือธงของทีมโจมตีต่อเนื่องอยู่แล้ว และ ไอ ดี ของผมก็ยังไม่มีทีมโจมตีต่อเนื่องที่เก่งๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะไปเทเพชรของผมให้กับตู้นายพลเฟเฉียวแทนครับ เอาล่ะวันนี้เราก็ได้ข้อสรุปประมาณนี้นะครับ คือถ้าหากว่าคุณเล่นทีม acheron อยู่และยังไม่มีน้อง Hanabi แนะนำให้เปิดน้อง Hanabi ก่อนแค่เปิดคุณหมอ jiaoqiu แต่ถ้าหากว่าคุณเล่นทีม DoT อยู่และอยากทำให้ทีม DoT ของคุณมี damage เพิ่มขึ้น คุณเปิดคุณหมอ jiaoqiu ได้เลยครับ และจะทำให้ทีม DoT ของคุณกลับมาสู่ meta ได้ครับ คลิปนี้ก็น่าจะหมดแค่เท่านี้นะครับ ผมกะจะพูดแค่สั้นๆ แต่เหมือนว่ามันยาวมากเลยนะเนี่ย ต้องขอบคุณที่เข้ามาดูอีกครั้งนะครับ และอดทนฟังเสียงป่วยๆของผมด้วยนะ ถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และขอให้คุณผู้ชมดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้ป่วยงอมแงมแบบผมล่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
With sun, with time, all the flowers will shine here. The clouds, they will soon clear. If when this rain stops, I'll show you.